พี่แดกเหี้ยอะไร
พี่จ๋าพี่จ๋าพี่
ฮะ
งู
เหรอ
งูมันกัดอีอีหนูจ้ะพี่
งูจะกัดอะไรนะ
อีอีอีหนูจ้ะ
กูกลัวงูแต่กูกลัวมึงเนี่ย
ใจเย็นก่อนก็มองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่กินเลย
ถูกตัวชายเหมือนใครมาช็อตมาถูกก็กอดเอาไว้
เออ ถ้าหากหัวอก หีบมันอุ่น ก็ขอให้ ไม่ควรก่อต่อ
พอมองเห็นชายรูปละลา
โอ้โห
ทำไมอะ
มันเกิดอะไรอะมันปิ๊ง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 อย่างเงี้ย
ปิ๊งปิ๊งอะไร
โอ้กระหม่อมยังไม่เห็นงูเลย
ที่กอดคอยังไหว
ใจเย็นก่อนพี่ค่ะ
เออช่วยด้วยไอ้แหวไอ้แหว
อืม ไอ้เฮา
ไอ้รับรางวัลด้วย
เออ
ตายแล้ว
หนีไอ้เฮาแล้วก็มาเจอไอ้ช่อน
อะไร
ไอ้ช่อน
เอ่อน้องบิ๊กกับ พี่เฮนมานี่ด้วย
เดี๋ยว
ไม่ไม่เรียก
ขอบคุณนะคะ
น้องน้องเล็กมั้ง